60 ปีงานช้างสุรินทร์ในปี 2563 ยิ่งใหญ่ในพิธีเปิด พบกับรำบวงสรวงพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์ พบกับนางรำอาสาสมัครกว่า 17 อำเภอ กว่า 10,000 คน การแสดงพิธีเปิดในเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 12 พฤศจิกายน 2563 แล้วไปชมค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการ ชาวสุรินทร์รวมพลกันมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้ อย่าลืมไปชมในเวลา 17 นาฬิกา และที่สำคัญหลีกเลี่ยงเส้นทางในส่วนของบริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ตั้งแต่บริเวณอนุสาวรีย์จนถึงสี่แยกศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เพราะมีการมาร์กจุดในการให้นางรำได้รำบวงสรวงจนไปถึงทางด้านอนุสาวรีย์ไปเส้นทางของค่ายวีรวัฒน์โยธิน ปิดถนนนะคะจนถึงบริเวณสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์ค่ะ อย่าลืมไปชมการรำบวงสรวงที่มีผู้คนอาสาสมัครนางรำมารำมากที่สุด เป้าหมาย 10,000 คนสำหรับการจราจรในเทศบาลเมืองสุรินทร์จะมีการปิดถนนสี่มุมเมือง ในช่วงเวลาตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางถึงสี่แยกศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เพราะว่าเป็นจุดที่เป็นการมาร์กจุดให้นางรำได้รำและจุดบริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ไปถึงบริเวณสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์และส่วนถึงหน้าประปาจังหวัดสุรินทร์เพราะฉะนั้นโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกานางรำสามารถนำรถไปจอดที่วัดสารลอย วัดกลางสุรินทร์วัดจำปา วัดพรหมสุรินทร์วัดหนองบัว และเดินมาที่จุดบริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง โปรดมาก่อนเวลา 16 นาฬิกาเพราะว่ารถจะติดมากๆ ในวันซ้อมใหญ่คือวันที่ 10 เสมอเหมือนจริง และวันจริง 12 พฤศจิกายน 2563 ขอบคุณที่ติดตามรับชม